สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มาแต่ละแต่ที่กกอกเหมือนเดิมก็ไม่เห็น พวกบ้านนอกทั้งหลายแหล่นะคะ <laughs> กำลังขุดคุยอะไรก็ไม่รู้อีของบ้านนอก ต้นคอนแคน แต่ก็ถ้าพี่ถอนพระราชทานให้ก็จะเอานะ ก็มีพี่สาวคนนี้นะพี่เขาเรียกว่าพี่สะใภ้ของพี่ถอนค่ะ เอามาจากที่อื่นให้ อันนี้ทิ้งเหรอหรือให้ส้มเหรอ ขอบคุณค่ะ
อย่ามาแสลงแถวนี้นะ
ดูดิ
ทำงาน
<laughs> ตะมอกยายถอนอารมณ์เสียดูตะมอกค่ะสงสัยตะมอกกับยายถอนคือทะเลาะกันและอีนี่มาเป็นไอ้นี่ให้นะคะ ก็ไม่รู้จะไปแหย่ใครก็แหย่ยายถอนตะมอกพ่อแบมแม่แบม ไปแหย่คนอื่นเดี๋ยวเขาด่า ด่านะไม่ว่าค่ะ แต่ถ้าอีนี่ด่ากลับแล้วแบบ <laughs> ก็เดี๋ยวให้นางทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวให้นางเลือกไว้ให้ส้มเนาะเดี๋ยวไปตะแลแต่แต่กับไอ้ยายกลมก่อน ยาย ไอถามแอนแล้ว เขาให้ถามผู้ป่วยติดเตียง แต่ค่อยนะบอกว่าผู้ป่วยติดเตียงก็มีอยู่สามท่านสี่ท่าน แต่ให้เลือกให้สามผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งเอา
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แต่ก็นี่เนี่ยกับพร้อมเขายายถอนนี่แหละแกมาเมื่อวานนี้ เบอร์ M ค่ะ
เจ้าเอา
ฮะอันจักเขาแล้วนั้นนะฮะเฮอซิมค่อยน่ะเซกไปน่ะนะแต่ว่าค่อยแล้วว่าลูกสาวเขาอยู่เฮือนอยู่เพราะเขาอยู่น้ำลูกสาว
จ้ะ
จ้ะ
เปลี่ยนกัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอ้ยลืมเลยยาย สวัสดีค่ะ สาวสาวๆซ้ำน้อย เห็นหน้ายายกลมลืมยายกลมค่อยแล้วเอาน้ำรองกระหล่อนให้เจ้าเรียบร้อยแล้วแหมมาดามเนอะเดี๋ยวพอดีเอากิหล่อนมาสองกระหล่อนด้วย แต่ถ้ายายกลมเลี้ยงน้ำปั่นยิ่งดีใหญ่เลย <laughs> ฮะอีวีมึงก็เอายาคอนวอยมาให้กูเส้นแน่นี่เฮากระเจ้าเดียวไปถึงฮอดปีใหม่ผู้ก้นมันกูยังละเฮอดอก มาดาม
อะไรยาคนบอยกำลังเหนื่อย
มาดามซื้อเขาค่อยแม่มาดามค่อยเส้นก้นมัน เอาเฮอดอก
ไม่เอา
มึงไหนมาดามก็ขี้เอาน้ำปั้นเฮอแน่ น้ำปั้นอันนั้นวิ เฮ้ย คือได้อย่างวะบอไปซื้อซิโลเพิ่นอันเฮินแมวนะบอต้นเทเลอโอ้จักชัด
จากสัตว์
โอ้50ถืออยู่เฮ้ยเนาะ
หลายสัตว์อยู่อันนี้
<laughs>
จากสัตว์หลายสัตว์อยู่อันนี้ มันมีผู้จักแล้วแต่มันไม่ดี
ระหว่างเจ้าเรากินน้ำคนบ้ากับคนดีเจ้าเรากินน้ำเพ้อน้ำน่ะ
คนบ้ากัน
<laughs> อุ้ยหวายค่ะ ยายไม่ต้องตกใจนะเสียงค่อยจะเป็นแบบนี้กลัวยายคือเขายายโกคือค่อยไม่ได้ด่ายายกลมนะยายกลมด่าค่อยยิ่งแล้วใหญ่อีกอันนี้คือแค่น้ำออเดิร์ฟนะยายหนูจะเป็นคนแบบนี้ละยายนิสัยดีปาก
คนเบาดัง
หมาแต่นิสัยดี ด่าก็ไม่ไว้หน้าหัวงอกหัวดำแต่ว่าด่ากลับเขายายกลมด่าคืน <laughs> เขาถือศักดิ์ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ รอเพื่อนนี่นะยาย
น่ะโลเฮอ
เฮอมาดามนั่นน่ะ อันมาดามสั่งผลูก็ได้กินมาดามสั่งผลูก็ได้กิน มาดามยายกลมอยากกินพิซซ่า
มันละ
คอยยานเจ้าเจ็บท้องแล้วคอยแล้วเอาเฮินพออีป่ามนะอันเอ็ดน้ำหอนและโลอันนั้นแหละกะติคอยละเหี่ยววิบเข้าไปคอยลืมบักปึกคอยเว้านี่ล่ะ
โลเหรอ
เฮ้อน้ำอุ่นๆเอาโลกะล่อน
จะล่อนนะโลนะ
กะล่อนนี้แล้วกะล่อนของคอย และ
เชื่อผมเชื่อน้ำมันบ่
คอยแล้วบอกว่ามันไม่ได้เสิร์ฟน้ำมันคอยซื้อมาไหม ซื้อมาแล้วอันนี้แหละมันก็หลายปีเพราะว่าค่อยก็กล่องน้ำกล่องผลือไว้น่ะเนาะ และอันนี้แล้วค่อยระเบาวีเอาให้คนแก่คนเฒ่ากินน่ะ เอาน้ำร้อนหรือน้ำอะไรนะให้มันอันนี้ก่อนเอาไปเยอะโละจนแห้วอันเฮาหมด ปอ คอยระบักสลัดลึก ค่อยนึกว่ามันละมีโง่ยายเขามันก็จบสูงอยู่น่ะนะค่อยระบักก๊วยเห็นว่าแล้วเยอะได้ฮอดสถาบันมันค่อยเว้า อ้าวก็มึงให้กูนะเอาน้ำร้อนลวกโละก็มีแมนโละจนก็อันก็ล่อนแห้วเฮาแวบซะเดี๋ยว
ชะเราก็เอาที่
แมนยายอันนี้พัดอันเอาโละและหอนออกมาจากกาน้ำใหม่ๆน่ะนะ คำโละเอามาเฮอเล่าอันนี้ เดี๋ยวตอนแรกนะค่อยเอามาอีกรอบหนึ่งอยู่ ยังละมาสองกระติก
ละมาไอ้บอย
โอ้ยว่าละมาเอาอันนี้แล้ว
ห้าม อีรถ
เฮ็ดเพาะเพื่ออันของเอ้ยเผอ
อันนั้น
เอ้ยเผอไปหาเฮ็ดเพาะนั่นน่ะ
อันนั้นล่ะ มาแต่ประเทศนอก มาเอาเฮ็ดเพาะบ่
มีเฮ้ยมากินแกงเฮ็ดเพาะนะเขาจะกลมดีละ
โอ้ เอาแกงที่บอก เอาละแกง
แล้วก็พะโล้บยาย
เอาละแกงมาเจ้ากินอยู่
พะโล้แกง อีวีแห่ง อีวีแห่งขาน น้ำค่อยก็แซ่บได้เพื่อก็จะกินน้ำค่อยเท่าใด
เราว่าขึ้นใหญ่
<laughs> เอาเสื้อไข่มุกด้วยน้ำส้มน่ะ เอาวุ้นก็ได้วุ้นเสื้อหลายๆ
ต้องเอาช้อนตักกินดิ
พูดเข้าไปสิเลยละ
ไปหาเฮ็ดเร็ว
อ๋อพูดทางเคียงกันวิ
เหล็กไฟโห
กันนะไปกันไปแล้วเขาทิมกันแล้วกันให้จนกันจะให้จนกันแล้วได้
เพื่อทีม
เอาเขาอันสุพรรณ
ไปหื้นทางเลย
เอามีแม้นตู่ไม่ได้หาแถวนี้ตู่หาแถวโคกตู่พุ้นกันไปเป็นคนยานผีแล้วเอากันหุ้นไปแล้วกันห้องแล้วมีหาทางที่เคอกันยุ่ยโอ้ยแล้วกันก็ขุดไปแล้วกันได้พ่อกำหนึ่งพ่อกินยาดอกกันเบา กันแล้วเอ็ดคลิปเพื่อแล้วไม่ได้เอ็ดฮอตคลิป เอายายอันมาดามค่อยน่ะยานไหน เก๋แล้วว่าหน้าตาก็งามเลยเห็นมีเขาย่านผีเขาย่านคนบ่คนสักคนไม่ได้ย่านเด้อ คนน่ะไม่เท่าไหร่หรอกยาย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วอันนี้คือเขาเรียกว่าต้นคอนแคนนะคะ ของพี่ถอน อันนี้พี่ถอนให้ส้มเหรอคะ เอาปลูกในบ้านนะพี่ถอน เพราะว่าค่อยก็ปลูกในบ้านอยู่ เนี่ยค่ะ พี่ถอนแกให้ส้ม อันนี้ก็ของพี่ถอน ปีหน้าอีกปีสองอีกประมาณปีปลายปีกว่าๆพี่ถอนก็จะได้ขาย คอนแคนค่ะ ยอดคอนแคน
ของป้าเจมส์
เอาเจ้าไม่ได้เอาไปปลูกเหรอ อยู่ในบ้านพ่อค่อยน่ะเยอะอยู่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ